พี่น้องคะช่วงนี้นะคะบ่เว้าถึงบ่ได้เลยนั่นก็คือค่ายโตเกียวมิวสิคของพ่อบิ๊กกับแม่แพรวค่ะ ค่ะ ถือได้ว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่กระแสมาแรงมากสำหรับค่ายโตเกียวมิวสิคของพ่อบิ๊กนะคะ ล่าสุดค่ะ หลายคนเนาะค่ะพี่น้องคะก็ลุ้นเหลือเกินว่า อยากให้คู่ชินจัง เป็นอีกหนึ่งศิลปินของค่ายโตเกียวมิวสิคพี่น้องคะความฝันนั่นเป็นจริงแล้วค่ะ เพราะว่า คู่ชินจังของเฮาเพิ่นมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วค่ะ แล้วก็สังกัดอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิคตามที่แม่แม่ เอฟ ซี หลายคนอยากให้เป็นอยากให้ไปเลยค่ะพี่น้องคะเป็นจังใดแน่สำหรับค่ายโตเกียวมิวสิคเติบโตได้เร็วมากใหญ่เร็วมาก ค่ะ ยินดีกับบอสแพรวกับบอสบิ๊กมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่ ความดังความฮอตความปัง มันมาพร้อมกับกระแสดราม่าพี่น้อง แฮงคนฮักหลาย แฮงดังหลาย แฮงรวยหลาย คนอิจฉาแฮงหลาย ควบคู่กันเลยค่ะพี่น้อง ดังแฮงกับดราม่าแฮง ตาม ตามนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ล่าสุดค่ะเห็นแม่แพรวเพิ่นออกมา โพสต์บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของแม่แพรวเองนะคะ แม่แพรวบอกว่า ยังบ่จบอีกติ ยังบ่เศร้าแซะเศร้าแขวะอีกติ ทีมจอ แอล อี ดี มาซอยข่อยทำงานกะว่าเพิ่นหักหลัง มันแม่นแนวอยู่ติ จอ แอล อี ดี เพิ่นก็ทำงานตามหน้าที่บ่เคยมีปัญหาหยังสิให้เพิ่นป๋าข่อยถิ่มจังซี่บ่จังสิพอใจเจ้าติ อย่าให้ข่อยเว้าล่ะ หนี้เหลืออีกจักบาท <laughs> ที่ยังบ่จ่ายข่อย อย่าให้ข่อยเว้านะ นับ หนึ่งถึงสิบก่อนแล้วว่ะ ค่ะ นี่คือกะสิมีเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคือย่ายวานั่นล่ะกระแสดราม่าก็ตามมายังมีคนอิจฉายังมีคนแขวะคนว่าเพิ่นอยู่อยู่คือเก่านั่นล่ะค่ะ ล่าสุดอีกบางหันเก้าชั่วโมงที่ผ่านมา บ่จบนี่เจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง เจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมา กูเห็นหมดนั่นล่ะซุ่มคอน ซุ่มคอมเมนต์แซะ ดังแล้วรวย ดังแล้ว ดังแล้วหรือ หนึ่งสองสาม ดังแล้วรวย สิดังหรือบ่ดังสิรวยหรือบ่รวยมันกะ เหม็นคือกันนั่นล่ะเราว่าจังซี่นะคะแม่แพ้วมันกะเหม็นคือกันนั่นล่ะ กูบ่ได้ เป็นทองคำดอกละว่าดัง ดังได้กระดับได้มันเป็นสัจธรรมบางคนเคยรวย กะรวย จนกะได้ กูบ่เคยหลงเจ้าของเพราะฉะนั้นคำนี้ใส่บ่ได้ดอกกับกูจังซี่นะคะหยุดแยกเอาเวลาไปทำมาหากิน ถ้าบ่เศร้ามันสิยาวแนวบ่อยากเว้าอย่าให้เว้า ขั้นจบคือจบอนาคตมันจะได้พึ่งพาอาศัยกันคอมเมนต์กู กูเห็นเบิดบางคนก็เห็นทำมาหากินอยู่นี่ละ บางคนเคยทักมาคุยนำเฮาเว้าดีดีดอกแต่กูก็เพิ่งรู้ว่า อ๋อบัดใดแท้มันสั่งกูตัวนี่ สั่งกูหลายบ่ กูยิ้มสวยๆให้เลยจ้าอย่าฟ้าวตายเด้ออยู่สั่งกูโดนๆ กูมีแนวให้มึงสั่งกูอีกหลายอยู่ แล้วก็อีโมจิยิ้มหัวฮ่าฮ่าฮ่านี่คือแม่แพ้วค่ะ ซ้ำนี่บ่ค่ะซ้ำคอมเมนต์ซ้ำกระแส มาแขวะ มาโพสต์สิเฮ็ดหยังแม่แพ้วได้อย่าคิดค่ะ แพรวพราวแสงทอง ถ้าบ่เก่งจริงเพิ่นยืนอยู่จุดนี้บ่ได้ค่ะ การทำงานการเป็นผู้นำคนการเป็นศิลปินถ้าผู้ใดใจบ่แข็งพอ ไม่แข็งแรงพอไม่บ่เก่งพอน่ะอยู่กับสังคมนี้บ่ได้ค่ะพี่น้องสังคมโลกโซเชียล มันเป็นสังคมที่เร็วมาก ดังเร็วมากดับเร็วมาก สำหรับกระแสทุกมื้อนี้ แล้วถามว่า คอมเมนต์ที่หมู่เจ้าเสียเงินเติมเงินเข้าไปเพื่อสิใช้ในการที่ว่าเอามาแขวะ มาว่ากับผู้อื่นเห็นความเจริญเห็นความดังความปังความรวยของเพิ่นแล้วสิเกิดความอิจฉาตาร้อนเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เพิ่นดับ แล้วกูสิสะใจกูสิพอใจอีหยังแบบนี้บ่ค่ะ ในกรณีที่ออกมามาแซะนี่ไหมคะเจตนาคือต้องการอีหยัง ค่ะนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะมันบ่แม่นเรื่องราวที่ แม่นเรื่องของเฮาเลยแหม มันเป็นเรื่องที่ผู้บริหารเพิ่นค่ะหัวหน้าบริษัทเพิ่นจังบริษัทนี่โตเกียวมิวสิคนี่เพิ่นเป็น ค่ายใหญ่ของเพิ่นเองเพิ่นบริหารเงินกับเงินเพิ่นบ่สู่บาทแหมไปย่างนำเพิ่นสิได้ค่อยว่าเออแม่นบ่ค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับแม่แพ้วเพิ่นก็ได้ออกมาว่า อย่าอย่าอิจฉากันนั่นล่ะค่ะเพราะว่ามันคนเฮาบางเทื่อบางโอกาสอยู่บนโลกผืนนี้มีโอกาสพบปะกันมีโอกาสได้ประประเผชิญหน้ากันได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอยู่อ่ะคอย คอยอยู่นำกันไปนั่นเถาะจังซี่แหมค่ะอย่าสิเฮ็ดอีหยังที่ให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อนแล้ว มันก็บ่ได้มีประโยชน์กับโตเฮาเองแล้วกับกับโตเพิ่นเองแหมค่ะ ค่ะอยากให้อยู่กันแบบสันติไมตรีนะคะอยากให้อยู่กันแบบ อ่ามักก็จั่งไปเบิ่งค่ะหมอลำ อันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวนั้นมักก็จั่งไปเบิ่งเพิ่นบ่มักเฮาก็เปิดพัดลมนอนอยู่เรือนพี้ค่ะพี่น้องคะนะคะ อ่าสำหรับ คลิปนี้นะคะเฮาก็มาเว้าถึง เรื่องราว ดังปังรวยมันก็ควบคู่มากับดราม่า แต่ว่าที่ยายสิทธิ์ออกมาเตือนอยู่นี่คือดราม่าซ้ำนี่เรื่องซ้ำนี่แม่แพรวยิ้มใส่เลยค่ะฮ่าฮ่าฮ่าเลยค่ะเพราะว่าเฮ็ดหยังแม่แพรวบ่ได้แม่แพรวเพิ่นเป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้หญิงแกร่งเป็นผู้หญิงที่สู้มาด้วยลำแข้งเจ้าของตั้งแต่สมัยหมอลำซิ่งน้อยๆสู้มาเฮ็ดมา ค่ะแล้วทุกมื้อนี้ พ่อเพิ่นมีทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยลำแข้งของเพิ่นเองด้วยความพยายามด้วยความเก่งของเพิ่นเองเฮาก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้เพิ่นเถอะค่ะ อยู่ในส่วนของเฮาไปได้แต่มองได้แต่เบิ่งเพิ่นไปเบิ่งความสำเร็จของเพิ่นเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป ยายสิทธิ์คือภูมิใจแท้ เห็นผู้อื่นรวยเห็นผู้อื่นนี่ ค่ะเบิ่งว่ามีแต่แต่ภูมิใจว่าเอ้อเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือจั่งเก่งแท้เพิ่นคือจั่งรวยแท้บัดเจ้าของเฮ็ดพอล้มพอตายคือพอปานนี้จั่งซี้แหมพี่น้องก็บ่ได้ไปอิจฉาเพิ่นเดะแค่ว่าวาสนาคนมันมาบ่เท่ากันเฮาต้องย้อนย้อนมามองเบิ่งตัวเฮาว่าเฮาสร้างหยังมาแหน่เฮาเฮ็ดเฮ็ดส่ำเพิ่นเฮ็ดบ่เฮาจั่งอยากรวยส่ำเพิ่นรวยแหมค่ะเฮาบ่ได้สะเฮาบ่ได้เฮ็ดส่ำเพิ่นเฮ็ดแหมค่ะ ค่ะเพราะว่าสมองคนมันบ่ส่ำกันนะคะ ความ ไอเดียความคิดความอ่านของคนมันบ่คือกันแนวทางคิดมันก็บ่คือกันมันก็เลยบ่รวยส่ำกันถ้าเห็นผู้หนึ่งรวยแล้วเฮาก็ชื่นชมอ่ายินดีไปกับเพิ่นโลดค่ะกว่าเพิ่นสิรวยได้เพิ่นก็บ่แม่นเรื่องง่าย กว่าเพิ่นสิมายืนอยู่จุดนี้ได้ก็บ่แม่นเรื่องง่าย สู้แทบล้มแทบตายอย่างทุกมื้อนี่เอา หมู่เจ้าผู้ที่มา แขวะมาแซะเพิ่นนี่หมู่เจ้ายังได้นอนกอดลูกกอดผัวอยู่เรือนอยู่เด้แพรวพราวแสงทองเพิ่นบ่ได้แบบนั้นเด้ค่ะเพิ่นสู้เพิ่นรวยขนาดนี้เพิ่นก็ต้องดิ้นรนเด้ค่ะพี่น้องทิ่มลูกทิ่มเต้าไว้กับป้าแจ๋วแล้วเพิ่นก็ไปเด้ค่ะทิ่มนี่บ่ได้ว่าทิ่มบ่เลี้ยงดูก็คือไปทำหน้าที่นั่นล่ะค่ะดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของทีมงานเพื่อความอยู่รอดของลูกน้องเพื่อตัวเพิ่นเองนำทุกคนต้องทำเพื่อตัวเรามั่งเพื่อลูกน้องมั่งมันเป็นธรรมดา แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าถึงความฮอตความปังความดังของโตเกียวมิวสิค ซึ่งดังมาควบคู่กับดราม่านั่นเองสู้ๆค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแม่แพรวแพรวพราวแสงทองคุณเก่งอยู่แล้วแพรวพราวเก่งอยู่แล้วสุดยอดอยู่แล้วเป็นผู้นำเป็นแม่ทัพที่สุดยอดอยู่แล้วสำหรับแพรวพราวนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ฝากเรื่องราวของโตเกียวมิวสิคไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสนับสนุนไปซอยๆกันไปค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ